จากเกวันนี้เราอยู่ใน map ที่แบบว่า ก็เก่าอยู่นะ <laughs> ตอนที่ฉันเล่นก็คือเก่าอยู่นะแกเนาะเดี๋ยวเราไป อุ๊ย เราไม่อยากเป็นคนธรรมดาเราอยากเป็นฝ่าย security เออ อุ้ยแกฉันยังจำมันได้อยู่เลยอ่ะฉันจำได้ว่าฉันมาหนีอี SCP 096แบบไอห้องเมื่อกี้แหละ น้องๆนะอุ้ยมันเปลี่ยนไปเยอะมากเลยแกอุ้ยมีคนเล่นแค่ไม่กี่คนเองอ่ะ นี่สถานที่ที่กูเคยมาแล้วจ้ะซึ่งอีแมปนี้นะเธอนะมันแบบว่าอยู่กับเรามาเยอะมาก ฉันจำได้ว่าลิฟต์เนี่ยมันใช้ไม่ได้ใช่ปะ หรือเปล่าวะ อ๋อใช้ได้นี่ว่ะ เออเลิศแต่ว่าไม่อยากใช้หรอกเพราะว่า เออ เบื่อแล้วนะ กด F นะน้อง ไหนอะ อืม มันทำไมไม่เปิดอ่ะ เอ๊ะ เกมเหมือนแมปมันไม่เสถียรหรือว่าเน็ตกูมันไม่ดีวะ ไอ้หอยหลอด เช็คอ๋อ ว้าว Amazing อะไรคุณลืมว่ารถมันไม่ มันต้องทำยังไงวะถึงมันจะติด อ๋อมันต้องกดก่อน ปังปังปังอ่ะแก แล้วก็ปังปังปังอ่ะเออ ซึ่งอีแมปนี้นะแกนะ มันอยู่กับฉันเมื่อแบบ เมื่อหลายสิบปีที่แล้ว คือฉันชอบเล่นมันมากเลยอะ เลเวล2เหรอ ฉันไม่มีเลเวล2อะฉันมีแต่เลเวล5ก็ ไม่เป็นไร บูเดอร์ เอ ยังไงแล้วแบบนี้ก็ยังน่ากลัวอยู่นะแกนะ ซึ่งอีกทางนึงโอ้ยมันต้องแบบเล่นกับคนเยอะๆอะ ฉันเจอเพื่อนแล้ว นะฮะ แบบนี้เล่นคนเดียวไม่สนุก จำได้ว่าเมื่อกี้มันจะมีไฟช็อตด้วยนะครับ แต่เหมือนกับว่าอันนี้มันไม่ช็อต โอเค แต่ก่อนปุ่มนี้มันจะเป็นให้กดปุ่มแบบปุ่มมือนะน้องนะ แต่ตอนนี้เขาเหมือนปรับให้มันเป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ ปุ่มให้กด F นะ อ๋อ แต่ก่อนนะฮะ แมปตรงนี้มันจะเป็น SCP 096 นะฮะ เอ๊ะ ไม่ใช่สิ 096 ก็ต้องเดินไปอีก อ่ะ จำได้อยู่ นี่ห้องนี้นะฮะ อันนี้ก็เป็นถั่วหน้าๆวันหนึ่ง อันนี้คือ SCP 096 นั่นเองนะฮะ ต้องใช้เลเวล 5 ในการเข้า เนาะ ก็คือความปลอดภัยนี่คือแทบจะน้อยมากๆเลยนะครับผม เลเวล 4 ทำไมเรามีแต่เลเวล 5 วะงง ก็เป็นอะไรเดิมๆนะครับผม แต่เหมือนกับว่าเรามาแบบ มาดูเฉยๆว่ามีอะไรเปลี่ยนไปบ้างนะน้อง โอ้ยอันนี้ไม่ชอบ อันนี้น่ากลัวมากนะฮะ ก็จะให้ดูประมาณนี้ แต่ว่าฉันกลัวหลงว่ะ ฉันไม่ไปลึกแล้ว เดี๋ยวพาไปเที่ยวสำนักงานกันนะฮะน้องๆนะ อันนี้เราก็เป็นเหมือน security นะฮะในการ เขาเรียกว่าในการดูแลความปลอดภัยนั่นเองนะฮะ ก็จะเป็นประมาณนี้ ซึ่งเป็นแมปที่น่าเล่นมากสมัยก่อนนะ สมัยก่อนนี้แบบเป็นแมปที่น่าเล่นมากๆนะฮะ โอเค ต้องใช้บัตรอะไรเนี่ย สูงได้ไหม กระเป๋าเราก็ไม่มีอะไรนี่นะ โอเค มีท่าแอนิเมชันด้วย เพราะว่ามันเป็นแบบ roleplay นะครับ คนทำนี่คือเรานับถือจริงๆเนาะ คือเขาทำได้โอเคนะฮะ อุ๊ย อีเว อีห่าโอ้ย อีห่า มึงทำอย่างนี้ได้ยังไงฮะ อีเวเลย อีเวน กูบอกใครบอกให้มึงทำอย่างนี้ มึงปล่อยมันออกมาทำไม มึงปล่อยออกมันมาทำไม โอ้ยน้อย อีห่ามึงเอ้ย อีห่ามึงเอ้ย อ่ะ ตรงนี้ก็จะเป็น โรงอาหารใช่ปะ อ๋อ ไม่ใช่ โอ้ยน้อย อีห่ามึงเอ้ย อีห่ามึงเอ้ย อ่ะแล้วก็จะเป็นโรงอาหาร จำได้ว่ามันจะมีเสียงเอฟเฟกต์โรงอาหารด้วยนะฮะ เราอยู่ประตู B แล้วนะครับผม ซึ่งเราไม่รู้ว่าสำนักงานเนี่ยมัน ต้องใหญ่ขนาดไหนนึกก็งงทาง นึกก็งงทางเหมือนกันนะ แบบไปไม่เป็นอะนะครับผม แบบโอ้ยน้อยอีห่ามึงเอ้ยอีห่ามึงเอ้ยอะ OC เหมือนกัน เป็นย่อมาจากเอา character นะ แบบกว้างมากอีดอก เหมือนไอ้นี่รู้ทางเลยเว้ย กด F ไปลองย้ายไปคลาสดี อ๋อ คือเราก็จะกลายเป็นคนคุก คนคุกไปสัก อาจจะเป็นหมอนะฮะ ก็มีทั้งเลเวล4เลเวล5เลย เป็นด็อกเตอร์ ไปเราปาไปหากันลีกันล่อนดีกว่า คือปกติแล้วประตูเลเวล2นะฮะ สามารถเปิดได้เลยเนาะ จำได้ว่าไปทางนี้นะครับผม ก็จะเป็นศูนย์ SCP เอ๊ะเดี๋ยว กดยังไง ต้องใช้มือกดใช่ปะ เอ๊ะลิฟต์นี้มันไม่ทำงานหรอ อ๋อนี่ไงทำงานอยู่ รอลิฟต์มาแก ลิฟต์มากับลาบมีอยู่ที่ไม่ได้มีลิฟต์มานะฮะ รอแป๊บนึงฮะ แมปก็จะเปลี่ยนไปเห็นไหม นี่ ก็จะเป็นที่ที่เดิมเลย นั่นแหละฮะ ก็คือจบ โอ้ยไอ้พวกนี้มันเล่นกันจริงจังเวอร์กูไม่จริงจังหรอกนะ เพราะว่ามังงามังงอ ออกออกออก กด F level 1ตรงนี้นึกจำไม่ได้ว่าเป็นที่ไหนนะฮะ แต่ว่า ปล่อยอีปีศาจยักษ์กัน อีควายก็ตกใจหมดเลยอย่า เกียร์มันก็มีประมาณนี้แหละเกียร์มันก็ไม่มีอะไรเยอะแล้วนะน้องนะมันก็จะเป็นแบบปีศาจนางไม้อะไรออกมาแล้วนะน้องนะ เออ